ทุกคนดูนะ สมมติคุณซื้อไปผมซื้อไปเนี่ย ผมมีโอกาสได้ส้มแน่นอนนะครับ1ส้ม ไม่ใช่เดี๋ยวผมเปิดเลย 1 2 3ตัดไปรับรองได้ส้ม 1 อันแน่นอน 100% นะครับเป็นขั้นต่ำนะ นี่ไงได้ส้ม 1 อันบอกแล้วนะครับผมเราต่อไปเปิดอีกสักกล่องหนึ่งเราจะได้ส้มการันตีอย่างต่ำนะครับ1อันแน่นอน 100% ยังไงก็ได้ 100% เป็นไงทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมกล่องตรุษจีนนี้นะครับสมมติคุณต้องการของรางวัลนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด70ส้มแรกนะครับต้องเสียทั้งหมด630 คูปองนะครับต่อไปต้องการของรางวัลที่ใช้ทั้งหมด90ส้มแรกต้องเสียทั้งหมด810 คูปองนะครับต่อไปต้องการของรางวัลที่ทั้งหมด130ส้มแรกนะครับต้องเสียทั้งหมด 1,170 คูปองนะครับอยู่นะครับก็คือ713 บาทนะครับเอาไปเลย901 คูปองนะเป็นโปรโมชั่นขายดีตอนนี้ขายดีมากๆแล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งคือ 1,199 บาทเอาไปเลย 1,535 คูปองสนใจเพจทักเพจเทคโนโลยีช็อปได้เลยนะครับเติมเองกับมือไม่มีโกงแน่นอนทักมาได้เลยนะฮะ
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกล่องตรุษจีนกันนะครับดูซิว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่แล้วสมมติคุณต้องการ skin ต้องซื้อทั้งหมดกี่กล่องเพื่อการันตีวันนี้ MC มีคำตอบนะฮะโอเคเราไปดูข้างในกิจกรรมกันเลยนะครับว่าข้างในกิจกรรมเป็นยังไงนะกล่องนี้ราคา9คูปองสมมติคุณสุ่มไปแล้วนะคุณจะมีโอกาส 100% ที่ได้ส้มโอมานี่นะครับแต่ว่าเรานะครับจะต้องใช้ทั้งหมดนะครับก็มีทั้งหมด480 450 200 130 แล้วก็ 90 แล้วก็ 70 นั่นเองนะครับโอเคเรามาสรุปกันเลยนะสำหรับวิธีการคิดก็จะง่ายทุกคนกล่องนี้ราคา9คูปองซื้อ1กล่องเนี่ยการันตี1ส้มทันทีฉะนั้นสมมติเราอยากรู้ skin ไหนนะครับเราก็เอา9ไปคูณกับจำนวนส้มโอตรงนี้ไปได้เลยนะอย่างเช่นคุณต้องการ skin ของเพนใช่ไหมก็เอา9ไปคูณกับ70นะจะได้กับ630ต่อ1 skin นั่นเองนะครับเป็นอย่างมากนะเป็นการันตีนั่นเองนะครับผมต่อไปต้องการ skin ของ Astrid นะครับก็ต้องใช้ทั้งหมด 99 81 810 คูปองนั่นเองนะครับต่อไปต้องการ skin ของ Violet หรือว่า skin ที่ทั้งหมด130ส้มโอเนี่ย93ไปคูณกับ9นะครับ12 9 108 บวกกับอีก9อีกก็เป็น117ก็เท่ากับ1,170 ต่อ1ตัวนั่นเองนะครับนี่เป็นไงวิธีการคิดง่ายดายไหมทุกคนนี่คือวิธีการคิดแบบ automatic นั่นเองนะครับก็คือว่าคือคุณโชคร้ายเป็นวิธีการคิดแบบคุณโชคร้ายซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยคุณไม่ได้โชคร้ายแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ยคุณซื้อไปใช่ไหมแล้วคุณเปิดมาเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้1กล่อง2กล่อง3กล่องนะครับไม่หมายถึงว่าคุณจะได้ส้มโอ2อัน3อัน4อันนั่นเองนะครับไม่ได้เป็นกล่องนั่นเองนะครับฉะนั้นมันได้เร็วกว่านี้หรือว่าทุกคุณโชคดีคุณอาจจะได้ skin ระหว่างการสุ่มก็ได้นี่แล้วแต่ดวงคุณด้วยนั่นเองนะครับว่าจัดกล่องกันเลยทุกคนเมื่อกี้ซื้อมา2กล่องนะฮะกดเปิดไปรับรองได้ส้ม1อันแน่นอน 100% นะครับเป็นขั้นต่ำนะ นี่ไงได้ส้ม1อันบอกแล้วนะครับผมเราต่อไปเปิดอีกสักกล่องหนึ่งเราจะได้ส้มการันตีอย่างต่ำนะครับ1อันแน่นอน 100% ยังไงก็ได้ 100% เป็นไง โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมกล่องตรุษจีนนี้นะครับ สมมติคุณต้องการของรางวัลนะครับ ที่ต้องใช้ทั้งหมด 70 ส้มแรกนะครับ ต้องเสียทั้งหมด 630 คูปองนะครับ ต่อไปต้องการของรางวัลที่ใช้ทั้งหมด 90 ส้มแรกต้องเสียทั้งหมด 810 คูปองนะครับ ต่อไปต้องการของรางวัลที่ทั้งหมด 130 ส้มแรกนะครับต้องเสียทั้งหมด 1,170 คูปองนะครับ ต่อไปต้องการของรางวัลที่ทั้งหมด 200 นะครับ ส้มแรกเนี่ยต้องสุ่มอยู่ที่ 1,800 คูปองนะครับ ต่อไปต้องการของรางวัลที่ทั้งหมด 450 ส้มแรกต้องสุ่มอยู่ที่ 4,000 เอ้ย 4,050 คูปองนะครับ ต่อไปต้องการของรางวัลนะครับที่ทั้งหมด 480 ส้มแรกต้องสุ่มอยู่ที่ 4,320 คูปองนั่นเองนะครับ สนใจเติมเกมทักเพจเทงกุที่ช็อปได้เลยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็คือ 713 บาทนะครับ เอาไปเลย 901 คูปองนะ เป็นโปรโมชั่นขายดี ตอนนี้ขายดีมากๆ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งคือ 1,199 บาท เอาไปเลย 1,535 คูปอง สนใจไปทักเพจเทงกุที่ช็อปได้เลยนะครับ เติมเองกับมือไม่มีโกงแน่นอน ทักมาได้เลยนะฮะ